ถึงแล้วครับวัดพระธาตุหมื่นหินครับหลวงปู่มหาศิลาครับ วันนี้พามาชมบรรยากาศ ด้านในที่จะมีการทำพิธี ไหว้ ครูนะครับ คือวันพรุ่งนี้วันที่ 27 เมษายนครับ ด้านในครับ ได้มีการเอานำผ้าสายสิญจน์ผูกไว้แล้วครับ ทำพิธี ไหว้ครูหลวงปู่มหาศิลาครับ ในวันพรุ่งนี้นะครับ เตรียมงานนะครับที่ศาลาใหม่อันนี้ครับ ด้านบนศาลาครับมีที่ จัดทำพิธีการที่จะไหว้ครูพรุ่งนี้นะครับน้องสายบุญ สายมูครับ กำลังเตรียมงานครับ ที่วัดพระธาตุหมื่นหินนะครับ ด้านบนครับคือที่ไหว้ครูบาอาจารย์ครับ ด้านบนครับ ด้านล่างก็จะมีพวกได้สายสิญจน์ครับที่ ได้ผูกไว้เรียบร้อยแล้วครับวันนี้นะครับที่เต็นท์ด้านล่างนะครับ เป็นวันไหว้ครูของหลวงปู่มหาศิลาครับพรุ่งนี้ครับ ขอบคุณครับสำหรับการติดตามรับชมนะครับ หากคลิปนี้มีดีมีประโยชน์ก็ฝาก กดไลค์กดแชร์นะครับ สายบุญครับ ขอบคุณมากครับ หัวเริ่มมากๆเลย
ตอนนี้ก็ พุทธศาสนิกชนผู้ที่มี แรงศรัทธาจะมารอชมบารมีของหลวงปู่ศิลานะครับ ช่วงนี้รออากาศก็ร้อนอยู่ แต่ก็ สู้ไม่ถอยนะครับ เพราะว่าทุกคนตั้งใจมาแล้วนะครับ เพื่อจะมารอชมบารมีของหลวงปู่มหาศิลาครับ ตอนนี้อายุหลวงปู่ก็น่าจะ 80 ย่าง 81 แล้วนะครับ นี่ตอนนี้อาจารย์ลิงก็ มารอรับนะครับกับพระสงฆ์ มีอาจารย์ลิงก็มี ผู้หลักผู้ใหญ่หลาย ๆ คนนะครับนี่ครับอาจารย์ลิงออกมาแล้วครับ
นี่สโลงอาจารย์ลิงนี่
ลูกศิษย์เอกของหลวงปู่มหาศิลาครับ
ผู้ที่บุกเบิกให้อาจารย์ศิลา
ยืนรอรับท่าน
ดัง
เพราะว่าตอนนี้
ตอนนี้อาจารย์ลิง
รถน่าจะเข้ามาถึง ทางเข้าข้างนอกแล้วนะครับ เพราะว่าหลวงปู่เดินทางมาจาก อุทยานนะครับ
ตอนนี้อาจารย์ลิงและพระสงฆ์ทุกหลายรูป มารอรับ นมัสการหลวงปู่มหาศิลาสิริจันโท
ปลุกเสก ที่ศาลาที่จัดไว้นะครับ เพื่อวันพรุ่งนี้เป็นวันไหว้ครูหลวงปู่มหาศิลาครับ โรงทาน200กว่าโรงทานนะครับพี่น้อง มากันนะครับ มาชมบารมีของหลวงปู่ นี่อาจารย์ลิงครับ ใส่มาในชุดของผ้าสลงผ้าไหม
อะไรไม่เป็นไรเลย
ตอนนี้ก็ยืนรอทักทายคุยกัน นะครับ ตอนนี้จะมีรถเข้ามาแล้วครับ น่าจะเป็นรถ ไม่ใช่รถของหลวงปู่หรอกครับ เป็นรถของ
อ่านทะเบียนรถไม่เห็นเลยเลขอะไรทะเบียนรถ
พี่ต๊อดนะครับ แฟนของคุณนุ่นวันรถนะครับ พุทธศาสนิกชนก็รอกันใจจดใจจ่อครับ เพื่อรอชมบารมี ของหลวงปู่มหาศิลาสิริจันโทนะครับ ยิ้มแย้มแจ่มใสกันทุกคนครับ อากาศจะร้อนแต่ก็ไม่เป็นไรครับ นี่ครับ มี พี่ต๊อดแฟนของวุ่นนุ่นวนุชนะครับมา ได้เดินทางมาล่วงหน้าก่อนหลวงปู่ นี่ก็เป็น ผู้ที่มา เอากฐินมาทอดที่วัดพระธาตุหมื่นหินเข้าก่อนนะครับ เป็นเจ้าภาพกฐินใหญ่นะครับเข้าก่อนนะครับ ไป ชมคลิปนี้แล้วก็ฝาก กดไลค์กดแชร์ด้วยครับ เพื่อรอชมบารมีของหลวงปู่มานะครับ
หลวงปู่มาแล้วครับ
หลวงปู่มหาศิลามาในรถเบนซ์ครับ
หลวงปู่นั่งเบนซ์มานะครับ
ทะเบียนรถ 885 นะครับ ท่านมาถึงแล้ว
ทะเบียนรถอะไรนะ
ยิ้มมาตลอดครับ ต้องขออภัยนะครับกล้องอยู่ไกลไปหน่อยนะครับ
ทะเบียนรถ 885นะครับเบนซ์หลวงปู่มหาศิลานั่งรถมานะครับ
เพราะว่า เจ้าหน้าที่ก็
ทะเบียนรถ 885นะครับ
เยอะ
ตอนนี้หลวงปู่มหาศิลากำลัง
คนที่มารอถ่ายรูป
ลงจากที่นั่งนะครับ
มาชมบารมีของหลวงปู่ก็ เยอะครับวันนี้เยอะมากครับ
ลูกศิษย์ลูกหาก็พระอาจารย์ก็ได้มารับ
เดี๋ยวรอชมตอน
นมัสการหลวงปู่แล้วครับ
ท่านลงมาจากรถเบนซ์ก่อนครับ ตอนนี้น่าจะเช็คของอยู่ว่า ลืมของอันใดหรือเปล่าที่ท่านจะเอามาเข้าใน พิธี ในวันพรุ่งนี้ครับ บารมีหลวงปู่ครับเป็นพระปฏิบัติสายธรรมนะครับ หากใครได้มาชมบารมีของหลวงปู่แล้วก็ถือว่า มีบุญอันสูงนะครับเพราะว่าท่านเป็นพระปฏิบัติ
ตอนนี้กำลังให้หลวงปู่ลงมาจาก ที่นั่งรถยนต์นะครับ ต้องไปประคองลงมานะครับ เพราะว่าหลวงปู่ ไม่ค่อยแข็งแรงเท่าไหร่ครับ
นั่งหน้านี่นะลูกนี่หลวงปู่แจกตังค์เร็วมานั่งหน้านี้
หากใครผ่านมาทางกาฬสินธุ์เขาวงก็มีโอกาสก็ แวะมากราบนมัสการหลวงปู่ มาตั้งจิตอธิษฐานครับ จะสมหวังครับ ด้านในของวัดพระธาตุหมื่นหินก็มี โรงทานตอนนี้ก็ประมาณ 10 กว่าโรงทานครับ แต่ในวันพรุ่งนี้มีโรงทาน200 กว่าโรงทานนะครับ ไปเลาะชมดูแล้วเยอะมากเลยครับ ตอนนี้เจ้าหน้าที่แล้วก็ลูกศิษย์ลูกหาก็มายืนรอรับหลวงปู่
ช่วงนี้ลูกศิษย์ลูกหากำลังรอหลวงปู่ ขยับตัวลงจากรถ เบนซ์ครับ ทะเบียนรถเบนซ์ก็ 885 เพื่อที่มานั่งที่รถ วีลแชร์และรถ เข็นนะครับ ท่านคงจะ เหนื่อยอยู่นะครับ <coughs> ยกมือสาธุเอาเด้อพี่น้องเด้อให้สาธุให้ได้บุญนำกันเด้อ ตั้งจิตอธิษฐาน
พิเศษ ใน ที่ศาลา ด้านข้างของพระธาตุหมื่นหินนะครับ ติดตามรอชมครับสักครู่นะครับตอนนี้ท่านเหมือนกับว่าเช็คของอยู่ ในถุงย่ามของหลวงปู่เองครับ ว่า ได้ของมาครบไหมที่มาเข้าพิธีนี้
สาธุ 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 สาธุหลวงปู่สาธุ
การทำพิธีในวันพรุ่งนีุ้ก็
สาธ สาธุ
ใครไม่มาก็จะ
สาธุ
ถือว่าพลาดนะครับนี่ครับหลวงปู่ลงมาแล้วครับสาธุเด้อครับพี่น้องเด้อ
สาธุครับ สาธุครับ
ยกมือสาธุเอาเด้อนี่หลวงปู่ยิ้มแย้มแจ่มใสตลอดนะครับ ถือว่าได้เป็นบุญบารมีของเราที่ได้รอชม
ตอนนี้หลวงปู่มหาศิลาได้เข้าไปที่
นั่งรอตั้งแต่ 9 โมงเช้านะครับเป็นบ่าย
พักนะครับ
2ครับ
ลูกศิษย์ลูกหาแล้วก็เดินตามเยอะแยะมากมายครับ
ทุกคนก็นั่งรอชม ได้ชมบารมีของหลวงปู่ครับ
สาธุเด้อครับ